สวัสดีครับ ผมโจ้ สรพันธ์ กิ่งพยมสาโรจน์นะครับ เป็นสมาชิกคริสตจักรพลานุภาพชีวินนะครับ ผมรับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้เป็นเวลา1 ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่าแต่ก่อนเนี้ย ผม ไม่เคยเชื่ออะไรเลยนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนกลัวตายนะครับ เพราะกลัวว่าบาปกรรมเวรกรรมที่ผมเคยทำที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ จะทำให้ผมไปไหนก็ไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้ ผม มั่นใจว่า ผมพบกับสันติสุขในชีวิตแล้วนะครับ ผมรู้ว่าผมตายแล้วผมจะไปไหน เพราะอะไร ผมเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณ1 ปีนะครับภรรยาผม คุณตะนะครับ เขาเป็น โรคซึมเศร้านะครับ เคยมีความคิดที่จะ ทำร้ายตัวเองนะครับ แต่วันหนึ่ง เขา กลับมาแล้วเขาบอกว่าเขาไปที่คริสตจักรแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาหายแล้ว นะครับ เขารู้สึกดีขึ้นทันทีเลย เขาไปรับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ผมก็แปลกใจนะครับ เขาก็เปิด Facebook ให้ดูนะครับ วิดีโอที่เห็นเขาเข้าไปรับเชื่อนะครับ แล้วก็มีการเจิมด้วย แล้วก็เขาล้ม นะครับ ผมก็เฮ้ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ หลังจากนั้นอีกสัปดาห์ถัดมา ผมก็ตามเข้ามาทันทีนะครับ ผมตามมาเลย ผมอยากมาดูให้รู้ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพบกับสบนะครับ อาจารย์แม่ อาจารย์อ้อนะครับ ซึ่งแต่ก่อนที่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ เพราะไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทางศาสนาคริสต์อะไรเลยนะครับ อาจจะแค่รู้บ้างเล็กน้อยจากพระคัมภีร์ที่เคยทดลองอ่านดูนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดแรงดึงดูดขึ้นมานะครับ เหมือนกับว่า ผมก็เข้าไปรับเชื่อเลยนะครับ หลังจากที่ได้รับการเจิมนะฮะด้วยน้ำมัน นะครับ ณโมเมนต์นั้น ผมก็ล้ม โดยที่ ผมเกิดความ รู้สึกอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็เป็นคริสเตียนโดยเต็มตัวนะครับ และผมได้รับการเรียนรู้จากพระคัมภีร์นะครับ จากอาจารย์แม่ที่สอนให้รู้จัก การใช้พระคัมภีร์ในชีวิตประจำวันกับครอบครัวกับคนรอบข้างกับเพื่อนกับเพื่อนร่วมโลกมนุษย์ทุกคนอย่างไร เพื่อให้พบกับสันติสุขของชีวิตได้ นะครับ และที่สำคัญคือ ผมพบคำตอบแล้วครับว่าผมตายแล้วผมจะไปไหน ผมพบสันติสุขในชีวิตแล้ว ผมไม่กลัวความตายอีกต่อไป ครับ ผมเชื่อว่า หากผมตายไปแล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ผมจะขึ้นมาอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา